Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
อยู่คนเดียวนะคะในช่วงเวลาแบบนี้สำหรับเพลงที่เริ่มต้นทักทายกันนะคะเปิดประตูคลินิกกับคุณหมอหนุ่ยนะคะแพทย์หญิงวราพร พันธุมโกมลคุณหมอแพทย์ประจำคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีในช่วงเวลาของ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีคุณเล็กค่ะ
เห็นบอกว่าเหงาเหงาอยู่คนเดียวจริงๆเลือกเพลงผิดนะน่าจะเลือกเพลงเหงามากกว่า
นั่นน่ะสิเมื่อกี้นี้มานั่งฟังเพลงกำลังบอกว่าเหงาคุณเล็กก็เปิดฟังเพลงอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวได้คุยก็หายเหงาแล้วเดี๋ยวได้คุยถ้าหากว่ามีใครโทรเข้ามาคุยด้วยสักนิดนึงก็จะหายเหงา
อ่าใช่ไหม เนาะ
ที่เหงาเป็นเพราะคุณสามีไปต่างประเทศเดือนหนึ่งไม่ได้เจอหน้ากันสัก2
อืม
อาทิตย์แล้วมั้งคะ
อืม
กว่าจะได้เจอก็คงจะอีกประมาณเกือบ3 อาทิตย์นะคะถึงจะได้เจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึก
อืม
แล้วอากาศด้วยอากาศมันเป็นใจอะเนาะคุณเล็กดูสิมันฝนตกครึ้มๆอย่างเงี้ย มันไม่เหงาได้ไงแล้วเหงาสิ
ไม่เห็นอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินคุณหมอมองอะไรไม่เห็นเลย
ตอนนี้ฝนตกหรือยังอะคุณเล็ก
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ได้ข่าวมาว่าคุณเล็กไปติดฝนอยู่ที่ไหนอะน้ำท่วมมาไม่ได้อะเขาประกาศคนหายกันทั่วไปหมดเลยที่เนี่ย
ก็ให้หายหายไปบ้างคนจะได้คิดถึง
จะได้รู้นะว่ามีเราแล้วจะรู้สึก
อะไรอย่างนี้นะคะปรากฏว่าเขาบอกโอ้ยเมื่อวานนี้สบายสบายสบายหูจังเลย
ไม่มีเรา นะคะและอาจารย์สุวรรณอาจารย์สุวรรณท่านก็ว่าอะไรท่านเป็นคนเดียวนะเนาะ
อืมค่ะ
ท่านคงมีความสุขมากเลยนะ <laughs> ไม่มีใครขัดคอ
แม่ นะ
นะ
ก็อุ่นใจเล็กน้อยนะคะฟังดู
ยอมให้แซวยอมให้แซวอืม
ค่ะช่วงเวลาแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะช่วยทำให้คุณหมอไม่เหงาได้นะคะโทรเข้ามาคุยกันมีเรื่องที่จะปรึกษาช่วงนี้เด็กก็ปิดเทอมแล้วด้วยนะคะ
อืม อืม อืมอืม
026645373 74 และ 75 หรือว่า SMS นะคะ4689895 มีคำถามเรียนปรึกษาปัญหาว่าเด็กปิดเทอมเอ๊ะลูกอยู่บ้านคนเดียวจะได้ไหมลูกก็พอที่จะดูแลตัวเองได้น่าที่จะอยู่คนเดียวได้น่ะจะติดเกมไหมหรือเปิดเทอมจะเป็นยังไงต่อไปก็ลองโทรมาคุยกันได้นะคะช่วงนี้เห็นคุณหมอบอกว่ามีคนอีเมลมาถามเยอะเลย
อืมอืมใช่
เป็นยังไงคะ
ก็ต้องเข้าคิวกันตอบเลยอะเนาะ
อืม
อันนี้ คำถามแรกเนี่ยนะก็ตั้งแต่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะแล้วที่หมอบอกหมอจะโทรศัพท์ไปคุยกับเขาเพราะรู้สึกว่า
อืม
เห็นอกเห็นใจค่ะเห็นอกเห็นใจก็เลยโทรไปคุยด้วยอะนะคะโทรไปคุยด้วยแล้วก็เลยสอบถามอะไรรายละเอียดอะไรมาหลายอย่างอะนะคะ
อืม ค่ะ อืม
คือเรื่องก็มีอยู่ว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งท่านก็อีเมลมาแล้วก็บอกว่า คุณหมอขาหนูมีลูกชาย2 คนนะคะ
ค่ะ
คนโตก็5 ขวบออกเศษๆนะคะคนเล็กก็ประมาณ2 ขวบครึ่ง
อืม
นะคะคนโตตอนนี้อยู่อนุบาล 3แล้วก็ปีหน้าก็กำลังจะเข้าป.1
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าคุณแม่ท่านก็อยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนโรงเรียนให้ลูกอ่ะคือจริงๆโรงเรียนที่เรียนอยู่อนุบาล3เนี่ยมันก็จะมีป.1 ถึงม.
อืม
3นะคะแล้วก็ คุณแม่ก็บอกว่าความจริงโรงเรียนเก่าเนี่ยก็ดีดี
อือฮึ
คุณแม่บอกดีมากเลยแบบว่าคุณครูเขาเป็นคนที่เอาใจใส่นักเรียนมากเลยนะ แล้วก็ผู้ปกครองกับคุณครูก็คุยกันได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็ผู้ปกครองนี้สามารถโทรเข้ามือถือคุณครูได้ตลอดเวลา
อืม
นะคะแล้วก็แต่กลุ้มใจมากเลยเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนโรงเรียนให้ลูกเพราะรู้สึกว่าโรงเรียนนี้อาจจะไม่ได้เน้นทางด้านวิชาการแต่เน้นจะสอนให้เด็กเป็นคนดีอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ได้สอนไม่ได้เน้นหนักทางด้านวิชาการก็เลยอยากจะ เปลี่ยนโรงเรียนไปที่โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียน private โรงเรียนราษฎร์ที่มี
โรงเรียนเอกชน
เอกชนซึ่งค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะถ้าบอกชื่อทุกคนก็จะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็ แต่ก็มีปัญหาว่าคือมีความรู้สึกว่าโรงเรียนเอกชนแห่งเนี้ยที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็ วิชาการเขาแข็ง
ค่ะ
นะคะวิชาการเขาแข็งแต่ก็กลัวว่ามันจะไฮโซมาก ลูกเราไปอยู่ที่นู่นลูกเราจะมีปมด้อยเปล่านะ
อืม
คืออาจจะมีอะไรไม่เท่าเทียมกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดิฉันกับสามีนี่ เงินเดือนน้อยค่ะ
อืม
นะคะเงินเดือนน้อยค่ะแล้วก็ค่าโรงเรียนที่นู่นน่ะต้องบอกว่าแพงแพงมากนะคะเพราะว่าโรงเรียนเก่านี่ก็ค่าเทอมประมาณ ค่าเทอมประมาณเทอมละ 15,000
อืม
นะคะก็นับว่าแพงนะ 15,000 นี่ก็นับว่าแพงโรงเรียนเก่าโรงเรียนเก่านี่เป็นโรงเรียนแบบคล้ายๆอินเตอร์นิดๆแบบว่าเขาเรียกอะไรนะที่ bilingual เหรอ
ค่ะสองภาษาใช่ไหมคะอืม
ประมาณนะ ใช่เขาเรียก IEP อ่ะนะคะ
อืม
คือเรียนภาษาอังกฤษประมาณ4วันอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนภาษาไทยอีกวันหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็ค่าโรงเรียนก็ประมาณ15,000แต่ว่าโรงเรียนใหม่ที่บอกที่อยากจะเปลี่ยนไปอยู่ที่วิชาการดีๆนะค่าเทอมนี่ประมาณ 60,000 อันนั้น 15,000กับอันนี้ 60,000 อันนี้ยังไม่รวมแปะเจี๊ยะอีกด้วยนะ
อืม ค่ะ
บอกว่าถ้าจะไปเข้าจริงๆเนี่ยเห็นว่าต้องจ่ายแปะเจี๊ยะเป็นแสนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยกลุ้มใจมากคุณแม่ท่านนี้ก็กลุ้มใจเพราะไม่รู้จะมันอยู่ในระหว่างที่แบบ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงมันจะเอาให้ลูกอยู่โรงเรียนเก่าดีไหม จะเอาหรือว่าจะเปลี่ยนไปโรงเรียนใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แถมยังแซวคุณหมออีกบอกว่าจำได้ว่าคุณหมอเคยคุยถึงเรื่องลูกชายคุณหมอเอง
อืม
นะหมอหนุ่ยลูกชายคุณหมอแบบตอนเด็กๆนะ คุณแม่ก็พาไปฝากเข้าโรงเรียนอัสสัมชัญซึ่งก็จะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอะไรโด่งดังเรื่องวิชาการเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยจำแม่นมากเลยเขาบอกว่า
อืม โอ้ จำแม่น อืม
ทำไมคุณหมอยังส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณหมอจะต้องเน้นหนักเรื่องวิชาการใช่ไหมอะไรทำนองประมาณอย่างนี้คุณหมอก็โทรไปคุยกับคุณแม่ท่านนี้แล้วก็บอกว่า
อืม
อาจจะเข้าใจผิดไปนิดนึงนะคะที่หมอหนุ่ยเอาลูกไปเรียนอัสสัมชัญเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยเขาแก่วิชาการหรอก นะคะแต่ว่าที่ชอบก็เพราะว่าหนึ่งเขาเป็นโรงเรียนที่มีระเบียบวินัยดีและเขาก็ยังลงโทษเด็กอยู่ ในขณะที่โรงเรียนอื่นๆเนี่ยบางทีก็ไม่มีการลงโทษเด็กเวลาเด็กทำผิด ระเบียบวินัยก็อ่อนด้อยคือหมอจะชอบเรื่องความเป็นระเบียบวินัยเรื่องวิชาการนี่เป็นเรื่องรอง
อืม
นะคะเรื่องวิชาการนี่เป็นเรื่องรองนะคะเด็กเนี่ยเราต้องการให้ลูกเราเรียนอย่างมีความสุขนะอะไรทำนองอย่างนั้นก็และที่สำคัญที่สุดที่หมอส่งเขาเป็นลูกไปเลยโรงเรียนนี้เพราะว่าลูกชายสามารถเดินจากบ้านไปโรงเรียน7 นาทีถึง
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
หนึ่งลูกชายเนี่ยสามารถเดินไปโรงเรียน7 นาทีถึง แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าฐานะเงินเดือนของเราอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราสู้ไหว สำหรับโรงเรียนนี้สู้ไหวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรหนึ่งมันครบหมดทุกอย่างอ่ะอันที่หนึ่งก็คือไปโรงเรียนมีชื่อเสียงอันที่สองมีระเบียบวินัยดีอย่างที่เราต้องการอันที่สามก็คือ อยู่ใกล้บ้านมากเลยลูกเดินไป7 นาทีถึงกับ7 นาทีอะไรอย่างเนี้ย
อืม
เราเลยตัดสินใจอันนี้แต่ถ้าหากเกิดสมมติว่าโรงเรียนนี้มันอยู่ไกลไกลนะคุณเล็ก
ค่ะ
สมมติโรงเรียนอัสสัมชัญนี่มันอยู่ไกลจากบ้านหมอมากเลยนะหมอคงไม่คิดจะย้ายบ้านเพื่อจะไปอยู่ใกล้โรงเรียนเพื่อจะให้ลูกเรียนหรอกเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนเกินไป
ค่ะ
สมมุติว่าอยู่ไกลไกล ไกลๆเนี่ยแล้วลูกหมอเนี่ยจะต้องตื่นแต่ตี 4
ค่ะ
แล้วก็กินข้าวในรถ กินข้าวเสร็จก็นอนในรถ <laughs> พอมาถึงโรงเรียนก็ปลุก <laughs> อะไรแบบนี้นะหรือตอนเย็นรับลูกเสร็จ ลูกก็หลับในรถอะไรอย่างเงี้ยกลับมาถึงหรือไม่ก็กินอาหารในรถก่อนจะกลับถึงบ้านก็นอนขึ้นเตียงอะไรแบบนั้นหมอก็คงจะไม่เอาเหมือนกัน
อืม อืม
นะคะเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าแบบว่าโอ้โหแบบ โรงเรียนที่มีวิชาการแข็งแกร่งอะไรอะไรแบบนี้เนี่ย มันจะไปอยู่แห่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
นะคะก็มีโรงเรียนอื่นๆที่เขาก็มีระเบียบวินัยแล้วก็เลยคุยกับคุณแม่บอกว่าเอ้ยโรงเรียนเก่าที่ให้ลูกเขาอยู่เนี่ยนะที่อยู่อนุบาล3เนี่ยที่คุณแม่บอกว่าดีเนี่ยดียังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณครูเขาเอาใจใส่นักเรียนดีแต่เขาก็ไม่ค่อยเน้นเรื่องวิชาการเลยนะคะหมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะลูกคุณยังอยู่อนุบาลก็ได้เนาะเขาก็เลยอาจจะไม่เน้นวิชาการหรือบางโรงเรียนนี่เขาก็ไม่ได้เน้นอย่างเวลาเราไปเรียนเมืองนอกเนี่ยเมืองนอกนี่เขาก็ไม่ได้เน้นมากมายหรอกเพราะว่าเขาถือว่าไอการเรียนในช่วงป.1 ป.6 อะไรอย่างเงี้ยถามจริงเลยคุณเล็กที่คุณเล็กเรียนมาเนี่ยคุณเล็กจำได้มันเรียนอะไรมามั่งเนี่ย
โอ้โห
ฮะป.1 ป.6 เนี่ย
จำไม่ได้
แล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์ในปัจจุบันหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้เลยนะ
ก็ได้สิ
อืม
หมอก็คุยกับคุณแม่บอกรู้ไหมตอนสมัยเด็กๆหมอก็เรียนหมดเลยทุกอย่างเลยประวัติศาสตร์อะไรต่อมีภาษาไทยแม่กกแม่เกยแม่กลมแม่แก้วอะไร
อ๋อมันใช้ได้ก็คืออย่างสะกดเราอ่านออก
คือ มันอ่านออกเขียนได้แต่ว่า
อ่า
ไอ้การอ่านออกเขียนได้หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะมันเป็นพื้นฐานอะที่ใครจะต้องรู้อยู่แล้วล่ะแล้ว
อืม อืม บวกลบคูณหารเลข
ไม่ว่าโรงเรียนอะไรมันก็รู้อยู่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าไอ้วิชาที่แบบโอ้โหคุณจะเอาแบบลึกซึ้งมากๆอย่างที่ว่าโอ้โหให้ลูกคุณเก่งมากๆหมอคิดว่าไอ้วิชาตอนประถมเนี่ยนะ หมอจำไม่ได้ละหมอเรียนอะไรไปแล้วหมอก็เอามาใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะส่วนใหญ่วิชาที่เอามาใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือวิชาที่เราเรียนในมหาวิทยาลัย
ระเบียบวินัยสำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้น
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหมอถึงได้บอกว่าระเบียบวินัย discipline หมอถามว่า discipline คุณแม่ถาม discipline แปลว่าอะไรหมอ discipline แปลว่าระเบียบวินัยไม่ได้หมายความว่าแม้ตื่นเช้ามาก็ต้องตะเบะอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่หมายความว่าระเบียบวินัยในการดำรงชีวิตอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ได้จากโรงเรียนแห่งเดียวหรอก
อืม อืม
มันได้จากพ่อแม่แล้วก็ที่บ้านด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องถ้าหากเรามีความรู้สึกว่าเงินเดือนก็น้อยแล้วเราจะต้องแหมโอ้โหไปส่งลูกเรียนโรงเรียนไฮโซซึ่งว่าเราจะต้องเสียค่าเรียนสูงๆอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วคุณแม่ก็จะต้องหงุดหงิด อะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างอะไรแล้วก็คุณแม่ก็ไม่รู้อีกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเขาเก่งวิชาการก็จริงคุณครูเขาจะยังโอภาปราศัยเหมือนกับโรงเรียนเก่าอยู่หรือเปล่า
อืม
เพราะเท่าที่คุณแม่ก็บอกคุณแม่ก็สึกปลื้มมากกับโรงเรียนเก่าเพราะคุณครูพูดกันได้ทุกเรื่องอะไรแล้วเอาใจใส่ลูกเราดีอะไรต่อมีอะไรแล้วหมอก็บอกว่าหมอก็เคยเจอ
อือฮึ
เด็กหลายๆคน นะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้จบจากโรงเรียนมีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
หมอมีเพื่อนหลายคนที่เรียนหมอเนี่ยนะคะถ้าจบจากโรงเรียนวัดก็เยอะแยะ นะเคยมีอยู่คนหนึ่งชื่อโรงเรียนอะไรนะเดี๋ยวโรงเรียนวัดสังเวช
ใช่ ใช่ อือฮึ
จำได้ว่าตอนสมัยนั้นเป็น เขามาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมคือเขาก็เรียนจบจากโรงเรียนวัดสังเวชนี่แหละแล้วเขาก็มาจบม.3 นี่แหละแล้วเขาก็มาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมแล้วก็มาอยู่ห้องเดียวกับหมอเนี่ยนะ
อืม
ตอนนั้นเราก็แหม หญิงยโสนึกว่าตัวเองเนี่ยแบบ โรงเรียนวัด เราเห็นเขามาจากโรงเรียนวัดใช่ไหม
อืม
เราก็แซวเขาสิตามภาษาวัยรุ่นนะเนาะ
ค่ะ
ปากมันมากปากไม่ดี ก็ไปแซวเขาบอกโอ้ยโรงเรียนวัดเหรอฉันก็โรงเรียนวัดจ้ะนะ
อืม
ฉันก็จบโรงเรียนวัดจ้ะแต่โรงเรียนวัดฝรั่งนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูถูกเขาอะไรประมาณนี้โอ้แต่ตอนหลังๆนี่ก็เขาก็จบวิศวะนะแล้วก็ตอนนี้ก็มีตำแหน่งเป็นใหญ่ๆโตๆในวงการราชการเชียละอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจบโรงเรียนวัดหลายคนอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
แกเรียนโรงเรียนวัดสุทธิ
ค่ะ
คนนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องหมอเองแหละ
อือฮึ
คือลูกพี่ลูกน้องเพราะว่า คุณแม่เขาเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณพ่อหมอนะแล้วก็ปรากฏว่า คุณพ่อเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขาเกิดเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ซึ่งเป็นแม่บ้านธรรมดาก็ไม่มีอาชีพอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง เงินทองที่จะส่งไปเรียนโรงเรียนดีๆอะไรก็ไม่ต้องพูดถึง นะคะคุณแม่ก็เลยต้องส่งไปโรงเรียนวัด นะคะในขณะที่คนในตระกูลเราทั้งหมดเนี่ยก็อยู่อัสสัมชัญหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้เนี่ยแกก็เรียนโรงเรียนวัดสุทธิของแกแกก็สอบไปที่หนึ่งตลอดเลย เพราะว่าแกมีพี่สาว 4-5 คนพี่สาวแกก็ช่วยสอนหนังสือสอนอะไรๆให้ปรากฏว่าแกก็เรียนจบโรงเรียนวัดสุทธิมาจบมจบม.6 หรือม.3 เราจำไม่ได้แล้วก็ไปต่ออะไรสักแห่งหนึ่งนะคะ จากนั้นมาแกก็มาเข้าเรียนแกก็มาเข้าที่จุฬามาเป็น เรียนจบวิศวะ
อือฮึ
และแกประจบวิศวะเสร็จแกก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่เมืองนอกจนกระทั่งจบเป็นปริญญาเอก ตอนนี้แกก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านปิโตรเคมีอะไรต่อมีอะไรก็
อืม
มีชื่อเสียงใหญ่โตมีตำแหน่งใหญ่โตแล้วยังทำงานเอกชนด้วยก็โอ้เงินทองเหลือเฟืออะไรเยอะแยะไปหมดซึ่งก็ไม่จำเป็นนะฮะว่าคนเราจะต้องเรียนโรงเรียนดีๆแล้วก็ที่เห็นเรียนโรงเรียนดีๆแล้วมันแย่ก็มีคุณเล็ก
อือฮึ ใช่ใช่
อย่างตอนสมัยที่ลูกชายหมอเรียนโรงเรียนอัสสัมเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าเพื่อนๆก็ถูกไล่ออกหลายคนเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเกเรเกตุงอะไรโรงเรียนเขาไม่รับคือเขาเน้นหนักทางเรื่องด้านความประพฤติดีเขาเน้นหนักทางด้านระเบียบวินัยไม่ทำการบ้านมาเขาก็ไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เป็นส่วนที่ดีของเขาไงแต่ว่าจะบอกว่าโหเด็กเรียนโรงเรียนนี้แล้วมันจะเก่งแบบสอบเข้าหมอได้หมดทุกคนหรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หมดทุกคนไม่ใช่ เด็กบางคนเรียนจบอัสสัมชัญ สอบอะไรเข้าไม่ได้เลยก็มีเพราะว่าอย่าลืมว่าโรงเรียนปีปีนึงเขารับตั้งเยอะอ่ะคุณเล็กรับเกือบพันนะมั้งเป็นร้อยๆอ่ะหลายร้อยอ่ะอย่างน้อยก็600-700 คนอ่ะที่เขารับอ่ะแต่ละคนแต่ละคนแล้วคุณครูเขาเด็กพวกนี้มันก็จะมีทั้งเก่งทั้งไม่เก่งปนกันอยู่อ่ะไอเด็กเก่งก็ไปโลดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาเก่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไอเด็กที่ไม่เก่งก็ไม่มีใครก็สนใจหรอกยิ่งลงไปเรียนโรงเรียนดีๆอย่างนี้เขาก็จะสนใจแต่เด็กที่หัวดีเท่านั้นแหละ
อืม อืม อืม
เพราะนั้นก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ท่านนี้ไปบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะถ้าคุณแม่เห็นว่า อันที่หนึ่งถ้าคุณแม่เห็นว่ามีเงินดาวเงินเดือนน้อย แล้วต้องมานั่งกระเบียดกระเสียนเพื่อจะส่งลูกเรียนเนี่ยอย่าลืมว่าคุณก็มีลูกเล็กๆอีกคนหนึ่งที่อายุ2 ขวบกว่าซึ่งต่อไปก็จะต้องไปเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่แหละถ้าเรียนแยกโรงเรียนมันก็ไม่ดีจริงไหมพี่น้องเขาก็
อืม
มันลำบากคุณเองแหละคุณต้องไปรับไปส่งลำบาก แล้วก็ถามบอกว่าแล้วโรงเรียนที่คุณบอกว่าดีเนี่ยที่คุณจะเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ไกลจากบ้านไหมเขาก็บอกว่าไกลจากบ้านไปอีกนิดหน่อย
อืม
นะแต่ก็พอไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าที่สำคัญก็คือค่าโรงเรียนมันแพง แล้วก็ วิชาการแข็งแต่เราก็บอกคุณส่งลูกไปเรียนวิชาโรงเรียนที่มีวิชาการแข็งคุณก็อย่านึกว่าลูกคุณจะมีความสุข
อืม
คือถ้าลูกคุณเป็นเด็กที่หัวดีเรียนดีไปเรียนโรงเรียนที่เขาเข้มงวดทางด้านการเรียนเนี่ยลูกคุณอาจจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าลูกคุณเป็นเด็กที่ไม่ค่อยหัวดีเท่าไหร่ แล้วไปเรียนโรงเรียนที่เขาเข้มงวดทางด้านวิชาการเนี่ย ลูกคุณก็จะมีปมด้อย ลูกคุณเรียนสู้คนอื่นเขาไม่ได้
อืม
ลูกคุณก็จะถูกคุณครูเพื่อนฝูงดูถูกเหยียดหยามจะถูกคุณครูไม่รัก นะคุณครูก็ตำหนิติเตียน ลูกคุณก็เลยกลายเป็นเด็กที่ขาดความนับถือตัวเอง นะคะแต่ถ้าหากว่าคุณเรียนโรงเรียนเก่าเนี่ย แล้วลูกคุณเป็นที่รักของคุณครูแม้ว่าเขาก็ไม่ได้เน้นหนักทางด้านวิชาการคุณก็พยายามดูซิว่าลูกคุณเนี่ยเก่งทางไหน แล้วก็พยายามสนับสนุนเขา สู้เอาเงินทองที่จะไปเสียค่าเรียนให้กับโรงเรียนแพงๆเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกเรียนอะไรอย่างอื่นซึ่งเป็นทักษะของลูกดีกว่าเช่นอาจจะไปเรียนดนตรีเรียนกีฬาหรือเรียนอะไรก็ได้ที่เขาชอบบางคนเด็กชอบวาดรูปก็ไปเรียนวาดรูป ใช่ไหมคะคือเอาเงินเอาทองนี้ไปให้เด็กเรียนเอาเงินเอาทองนี้พาไปเที่ยวพาเด็กไปเที่ยวตอนที่เขาปิดเทอมหรือวีคเอนอะไรอย่างเงี้ย เอาไปเที่ยวให้เขาดีกว่าซื้อขนมให้เขาทานหรือว่าอะไรอย่างเนี้ย หมอว่าเด็กจะมีความสุขมากกว่า ส่วนวิชาการเนี่ยคุณหมอบอกว่าคุณก็ต้องคอยติดตามดูไอ้ช่วงป.1 ถึงป.6 เนี่ยมันคงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกวิชาการพวกนี้คุณแม่สอนให้ก็ได้
อืม
นะคะแต่ถ้าเลยป.6 ไปแล้ววิชามันอาจจะยากยิ่งขึ้นคุณแม่อาจจะไม่มีทักษะเพียงพอก็คุณแม่ก็อาจจะจ้างเด็ก อะไรเอาเงินที่เก็บไว้สะสมอ่ะที่เราไม่ต้องไปจ่ายค่าโรงเรียนแพงๆในโรงเรียนดีๆเนี่ย มาจ้างพวก นิสิตนักศึกษาซึ่งเขา มาสอนพิเศษหารายได้พิเศษอะไรแบบเนี้ยมาให้เขาช่วยสอนช่วยอะไรให้ตอนช่วงปิดเทอมอะไรอย่างนี้หมอว่ามัน
หารายได้พิเศษอืม
work กว่านะ
อืม
มัน work กว่านะแล้วก็อีกอย่างลูกก็ไม่เครียดด้วย
ค่ะ
นะคะ
อืม
อย่างกรณีของหมอนี่อย่าไปถือว่าเอ๊ะทำไมเล็กทีดีทำไมหมอเอาลูกไปเข้าอัสสัมก็มัน7 นาทีเดินทาง <laughs> ให้มันสะดวกเราอ่ะใช่ไหมคะ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายหลายอย่าง
และอีกอย่างหนึ่งคือแม่เองเป็นศิษย์เก่าด้วยไงแม่เองก็เป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญด้วยก็เลยใช่ไหมฮะเราก็เลยผูกพันกับโรงเรียนนี้อะไรประมาณนี้แต่พูดจริงๆแล้วก็ไปเห็นเพื่อนฝูงเขาหลายคนก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันเด็กเพื่อนฝูงเขาหลายคนที่จบออกมาก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวก็มีเยอะนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องประสบเรียนโรงเรียนดีๆมีชื่อเสียงแล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จเสมอไปขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ของพ่อแม่มากกว่า
อืม อืม อืม
หมอคิดว่าถ้าพ่อแม่เป็นคนเอาใจใส่นะลูกกลับมาถึงบ้านโอเคทำงานบ้านหรือยังลูกทำแล้วก็ให้ความรักกับเขาให้ความอบอุ่นกับเขานะคะแล้วก็ไม่เครียดคือถ้าคุณขืนเอาเงิน 60,000 ไปจ่ายค่าเทอมแล้วคุณต้องมานั่งเครียดทำงานหาเงินหามรุ่งหามค่ำเพื่อว่าจะได้เอาเงินมาจุนเจือเนี่ยคุณไม่มีเวลาเลี้ยงลูกลูกคุณก็แย่ นะคะ
บางทีสังคมไทยยังติดอยู่กับค่านิยมที่ผิดๆหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะว่าคิดว่าถ้าได้เรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงดังๆแล้วอนาคตของลูกจะดีจริงๆแล้วมันพื้นฐานอยู่ที่สถาบันครอบครัวมากกว่า
อืมอืม อืม อืมคุณลองไปดูสิอย่างคนที่เขาเป็นใหญ่เป็นโตในเวลาเนี้ยเขาก็บางทีเขามีทำหนังสือสมุดหนังสืออะไรอย่างเงี้ยบอกประวัติอะนะไปอ่านสิมันก็จบโรงเรียนวัดก็เยอะแยะ
อืม
ไม่เห็นจะจำเป็นเลยว่าจะต้องจบโรงเรียนดีๆอะไรต่อมีอะไรเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นแบบค่านิยมของคนเราถ้าเป็นหมอเนี่ยนะหมอบ้านอยู่ไหนหมอก็จะให้ลูกเรียนโรงเรียนใกล้บ้านนะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ของเราคือรถติดอ่ะ
ใช่
ฮะเดี๋ยวนี้ก็หรือไม่ก็เราก็ต้องปลูกบ้านอยู่ใกล้ใกล้กับ BTS รถไฟฟ้าส่งลูก <laughs> ขึ้นรถไฟฟ้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้สำคัญมากเลยถ้าหากลูกเครียดนะหมอเคยเห็นเด็กเล็กๆบางคนโอ้โห นอนในรถอ่ะพ่อขับรถมาหลับในรถอะไรเงี้ยน่าสงสารมากตื่นตี
หลับอืม
4เงี้ยแบบต้องปลุกแต่ตี 4ยังหลับอยู่เลยอ่ะแม่ก็เอาข้าวยัดใส่ปากใส่ปากอะไรแบบน่าสงสารมากๆเลยนะคะคือเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราอยากจะให้ลูกมีความสุขก็ขอให้เขามีความสุขเถอะค่ะ
อืม
เนาะ
ค่ะก็เชื่อว่า
อย่าไปทรมานเขาเลย
น่าจะได้ความคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตนั้นดีขึ้นหลังจากที่มีปัญหาหรือว่ามีความคิดกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าจะอย่างไรดีเข้าใจอยู่ว่าในการที่จะรักลูกนั้นก็อยากที่จะให้ลูกได้ในสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เข้ามาเสริมกันด้วยนะคะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ว่าเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่เด็กเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 แค่นั้นในโรงเรียนดีๆแต่มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะโตขึ้นมาแล้วเป็นคนที่อืม
ใช่ เป็นคนดีหรือเปล่าสำคัญที่สุดคือต้องเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีคนเราถ้าเป็นคนดีแล้วนี่นะไอ้วิชากะพูดจริงๆแล้วเนี่ยนะเด็กบางคนเรียนหนังสือไม่เก่งเลยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนดีนะแล้วเราก็พ่อแม่ก็พยายามส่งเสริมทักษะต่างๆที่เขามีอยู่นะหมายถึงว่าต้องคอยดูว่าลูกเราชอบทางไหนแล้วส่งเสริมให้เขานะเขาก็จะเป็นเด็กที่จะมีความนับถือตัวเองสูงแล้วเขาก็จะไปได้ดี
อืม อืม
เนาะ
ก็อย่างบางคนเด็กบางคนเรียนไม่เก่งแต่นิสัยดีเป็นคนดีในสังคมแต่บางคน่เรียนเก่งนิสัยไม่ดีใจคับแคบ
ใช อัตราสูงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่สามารถอืมใช่
ทำงานกับใครก็ไม่ได้ซึ่งหมอก็เคยเห็นมาเยอะเลยอะนะคะ
อืม ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนแป๊บหนึ่งดีไหมคะ
ดีค่ะเดี๋ยวมาคำถามที่สอง
ค่ะแล้วก็ ค่ะสักครู่ค่ะ